ยายหญิงพามากินข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้ข้าวปุ้นร้อนพุ่นน่ะพี่น้องเอามือซาวเอามือซาวมือซาวพากินแซ่บๆอืมมากินข้าวปุ้นมานี่ค่ะกินข้าวปุ้นมาเด้อพี่น้องเด้ออืมแซ่บขนาดอืมฟินฟินมากอ๋อคุณยายลืมถั่ว
ฮะจักละเอ้ย
คุณยายลืมถั่วให้หนู
โอ้เอาลวกกันลวก
ลวกเลย กินไม่หมดก็เอาไปกินนู่น
เออต้มมันนั้นอยู่ไหนอยู่นั่นเองน่ะ
เอาช้อนมาเอาลังช้อนมาทำอันนี้นะคะ <laughs> ลืมเอานั้นมาครีเอเตอร์ใหญ่ค่ะไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดกิน กินข้าวปุ้นข้าวปุ้นฮ้อนมึงเลยค่ะพี่น้องแซ่บอืม
ว่าแม่นลาบหมูแม่มึงก็เอาใส่ตู้เย็นนั้นไว้บอกนะผอนบ่ชอกเบิ่ง
อร่อยมาก กินที่ร้าน
เออเบิ่งสีเสื้อ มันเบิ่งสีเสื้อก่อน
สีมันสะท้อนดีสีมันแจ่มดีน้องคือว่าปวดเปล่าหลายแผลเจ็บ
อืม
หันพวกไหมต้องพาไปเที่ยวอีก
อืม
ต้องพาไปเที่ยว
อืม
มาแล้ว
มาแล้วเดไล่ไปเมื่อกี้เดเทียบหมูก็ได้ส่งเขามาอยู่นี่ตั้งเหิง
อยู่อ่ะแล้วมึงไปส่งเที่ยวหมูด้วยมาเวทอ่ะ
อืม
เดี๋ยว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 จะ เส้นเดี๋ยวมารับแล้วก็ไม่เอามาส่ง
อ้าว
ทั้งยายทั้งหลานจะล้อออกไปบ้าน
เออเอายายนะบอก เออลองให้ให้เราไปเลย
เออ
ทำท่าเอาเราไปเที่ยวนะ
จะ เออ บอกว่าจะพาไปทะเล
อืม เอาละคุณยาย
เมษาเมษานี่จะพาเอาไปทะเลบอกเอาเอาทิ้งไปจากเดือนหนึ่ง
อืมอืมแม่น
เดี๋ยวเบิ่งด้วยอีให้เงินอีกานึกเข้ากินเองวะมันมีค่าก็ตายวะ
เออ
ข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ปุ้นให้เลยจ้าแซ่บๆอันนี้ถั่วฝักยาวหวานหวาน
แม่อยู่แม่นอยู่อันเอ็มหน้าแรงเอาไปเห็น
รอเอาไป
เออ
รอเอาไปแล้วก็มีเวลาส่ง
อืม
เอาอันนี้เนี่ย
แซ่บๆจ้า
มันก็จม
นี่ ผักถั่ว
เลย
ถั่วหวานหวานพี่น้อง ถั่วหวานมาก
เดี๋ยวอันนี้โกนก่อนเนี่ย ทำไมไม่เลเซอร์ทำไมไม่แว็กเอามันเป็นตัว
เอามันไก่
โอ้ยไปซื้ออันนี้เอาซื้อแว็กก็ได้
คือมันไม่ออก
โอ้
ไม่ออก
มันจะขนขนมันเท้าอ่ะมันเก่งขนาดนั้นเลยบอก
แม่ แต่เลซี่
ผักกระมังหนึ่งพี่น้องเลย <laughs> ผักคุณยายกับมังหนึ่ง
อุ้ยฮอนมันแข็งแล้วเนี่ย
แซ่บ
อุ้ยมันแข็งมันลิงเร็ว
เนี่ยของพี่เอ็มเนี่ยได้เท่านี้แหละ
เออมันคือลิงโถ
มันตาย เนี่ยมันโดนตะเวนไป
ถั่วหวานขนาดพี่น้อง
เอาเนี่ยมันตัวเองเป็นมุยุงมุยุงเก่ง
เลือกถั่วกินกับ แซ่บเลย
ดี
เนี่ยมันมันไม่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นเลยนะเนี่ย ตรงบางที่นะ
มันเยอะอยู่แล้วเป็นแบบ
กินด้วยกัน
เลเซอร์เราเป็นคนเนาะ
แต่อันนี้นะอาย อายตรงนี้นะ
กล้าบุกล้าดอกเดียวอะไรเราหยิบมันไปก่อนมันต้องซื้อเป็นคอร์ส
เนี่ย อันนี้มันขนอ่อนๆเฉย
ออกรถก่อน
ยายหญิงหัดไลฟ์จ้ายายยายอีสานหัดไลฟ์วันแรกวันที่สองวันนี้หัด <laughs> ไม่รู้เฮ็ดถือบ่พี่น้องเอ้ย
ๆไอ้นะเอาเอาไอ้
เป็นก่อนนะบางทีมันต้องหาเงินออกได้เลยเนาะเนาะ บอกหวยหน่อยดิเอารางวัลที่หนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่รางวัล
ถ้ามากินข้าวปุ้น ปุ้นฮ้อน
ไขมันบอกตรงนี้ก็เป็น ก่อนหน้านั้นนะมันจะเป็น
แต่งไปอีหนู
ก่อนหน้านั้นนะเป็นตรงนี้
แต่งมาเองนะ
คนอีบาวเนาะ
อีหนูหัวมันเหรอเนี่ย หมุนหัวให้กับรถมันรถจะตายที่เขาหรอเนี่ย
คนว่าหนาวไหม
ถามผู้รู้
หนาวว่า
ไม่รู้ว่ายายหญิงทำถูกไหม <laughs> เข้าไลฟ์สดแล้วก็กดถัดไป
เมื่อคืนมาล่ะหนาวไหม เปิดพัดลมใส่อยู่
แล้วก็ ไม่ได้ทำไอ้ไลฟ์ไอ้อะไรข้อความเพื่อเด็กนะ ยายหญิงก็กดเป็น ตัวที่สอง
นึ่งทุกวัน
แต่ไม่รู้ว่าทำถูกไหม
เดี๋ยว
เวลาจะออกจากไลฟ์สดก็ออกมาเป็น <laughs>
อืออือ บอกให้ทุกคนไง
แซ่บๆจ้า
แม่ บอกให้ทุกคนไง
มือนั่นแหละลูก
เออ ยายคุยด้วยแหละอือ
<laughs>
อือเออเออ
ข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยจ้ะพี่น้อง ไกลทางรถค่ะได้ยินเสียงรถ <chuckles>
ไม่
มันจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆอันปืนยิงแล้วบอก
คน อ่อนๆเข้ามา เนี่ย
มันไม่ได้ผลหรอก
ไม่ได้ผลแล้ว
อืม มันถูกอัน ซีเมนต์หม้อติ
แต่อันนี้ไม่ได้เลนะแขนน่ะแขนเลแต่แขน
จะเอาไว้
เลแต่ขา
เออเออ
เลแต่ขา
ใช่ไหม
มันเป็นตอแล้ว
แล้วตัวจริงเลย
แล้วอันนี้ล่ะ ไปทำอยู่เนี่ยอยากไป เพราะว่าคอมันดำ
เออ เออ ต้องเสียตังค์นะ ว่าไหมแกว่าไหม ต้องจ่ายตังค์เลย
ถั่วฝักยาวจ้า พี่น้อง กินถั่วฝักยาวกับแซ่บ แซ่บ
มาเจอลูกสาวอีกบอก
ๆ มาค่ะ จะได้กินข้าวปุ้น
เออ
อาหารพิเศษ
ยาย เอามันคือยากเนาะ
แม่น
ข้าวกับบ่ค่อยแซ่บ
คิดถึงยายสุดทันทีมาติ คุณยายแข็งแรง
มะทั่วมาเป็นไรยายสุด
เอากับพอดีได้สามมัด
บอก
เออหมดเรา
หมดแล้วหนูเอาไว้แล้ว อืม มันสุดท้าย
เป็นยังไงอยู่ดีสบายวะตัว
ค่ะอยู่สบายจ้า
อยู่น้ำไผ่ล่ะ
อยู่กับลูกค่ะ
มาเฮ็ดงานบ่ลูกนะ
จ้า
เฮ็ดงานยัง
ไอ้ผู้ผู้ผู้หลานะเฮ็ดอยู่ไอ้ เภสัชจ้ะอยู่ห้องเภสัช
อืม
แต่ลูกชายน่ะอยู่น้ำกันอยู่ห้องเดียวกัน
ก็ดีวะเนาะมีงาน
จ้า
แล้วก็สบาย แล้ววันนี้ผู้ใดกรีดยางให้
ลูกได้บ้านนครจ้ะ
เขาบ่รักบ่
บ่รู้บ่ได้เบิ่งนำเขาเลย
โอ้ยเขาคือข่าวว่ารักกันหลายเลยยายสุด
ไก่ว่าล่ะ
อืม
พรมันเที่ยงครึ่งแล้วน่ะไปกินข้าวแม่
ถั่ว
แล้วจะไม่กินบอก
แซ่บ
ไก่
ผักบุ้งอ่อนๆ
รักกันอยู่น้ำปลายางก็มี เก็บเอาเอาถุงหิ้วมาเก็บเอาก็มี
มันในกะลาบุมันดุกดิกดุกดิกแล้วเกิดดู
โม่งานที่แห้งคักแล้ว ระวังยาก
มาดามน้องถึงเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ข้าวปุ้นฮ้อนค่ะข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยจ้า เคยกินบ่คะเคยกินบ่ ข้าวปุ้นฮ้อนใส่ผักบุ้ง ลวกถั่วกินกับค่ะหวานหวาน มันบีบใหม่ๆ บีบใหม่ๆค่ะ โอเคค่ะ <laughs> กินด้วยกันค่ะกินด้วยกัน ข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยจ้ะ โอ้เคยกิน <laughs> มันจะมีแต่แถวเมืองเลยเนาะค่ะเนาะข้าวปุ้นฮ้อน
บ่มีที่ซื้อ
ลวกถั่วใส่ <laughs> ขอบคุณมากมายเด้อค่ะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้ยายอีสาน <laughs> นี่ค่ะ ผักบุ้งอ่อนๆผักบุ้งธรรมชาติเพิ่นไปเก็บนำไอ้
เราบอกเม
ห้วยน้ำน้ำนาน้ำหนองน่ะค่ะมันจะอ่อนๆมันๆเนาะหน้านี้นะ
ให้ซื้อสามแปดแปดส
ได้มาแต่ใส่
แซ่บ
าม
มันได้มาแต่ใส่
แล้วก็สี่สองสองสี่เราหังฝันแล้วเราซื้อ
เออ
เราบอกสองเทื่อเราบ่ได้ซื้อน้ำเราน่ะหูเก้าศูนย์ก็บ่ได้ซื้อน้ำเรา
อ่ะ
บ่มีมองซื้อตรงไปบ่ได้ไปเนี่ย เราไปซื้อน้ำแม่เจี๊ยบแล้วเราเรามาเว้าให้ฟัง
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยมันไม่ได้มีอิทธิพลกับการกินข้าวหรอก
เอา
มันมีดวง
มันบ่มีมองซื้อไปซื้อบ่ได้ไก่อ่ะ
ไม่ได้ไปติดคือเราลงมาสอง
กับบ่เพิ่นเว้าแล้วก็เออน้ำเพิ่นซื้อๆก็บ่ได้ซื้อ
ลวกบักถั่วนี่หวานค่ะ ลวกเป็นมัด
บ้านนะก็ตัวอย่าง
หวาน
ปรุงแซ่บๆ
ไม่รู้ไม่รู้จะเป็นลมยังไงความดันก็วัดไม่ขึ้นนะ
อืม
ข้าวปุ้นร้อนเมืองเลยเพิ่นว่า
เนาะมันแบบมันตกใจนะ
ลวกให้เจ้า ตัวสวยใส่ดี
ละบ่เป็นหยังไงสุด
บ่สองสามก้อนค่อยเบียผู้เฒ่าจะกินหลาย
เนื้อน่ะยุบลงไป เออมันมันก็ดันออกมาดันออกมาเลย
มาเมื่อนั้นมันเจอนั่นกอดพอดีส่องไม่รู้ กอด คือจังมันใจตรงกัน มันตกใจบ่หรือมันเป็นอะไร
ไม่พอแม่นะอุ้มบอกแม่โบอยู่เออแม่นะอุ้มบอกโบอยู่
แพนด้า
อร่อยค่ะกะมังบักใหญ่
นี่นะ
มันกำลังตัวโตอ่ะ
<laughs> มีผักกันจองนำอยู่ค่ะแต่ยายหญิงบ่ค่อยมักผักกันจอง มักแต่ผักบุ้งกับบักถั่ว
ปล่อย
เอาละ
โบเลยปูเลย
เนี่ย
โต คุณมากๆซ้ำเจออยู่เลยประเดี๋ยวสุด
อ้าว ฮะ เนี่ย
กินเป็นกะมังค่ะกินเป็นกะมัง <laughs> เลี้ยงไหวบ่ค่ะกินเป็นกะมัง
อืม
<laughs>
ไม่ปล่อยนะ
จริง บ่ปรุงซิมเบิ่งก่อนแล้วอย่าเอามาบ่ได้ลูกหลายเตื้อดี
อืม
บ่บ่ค่อยบ่มักจาง
กะมังบักใหญ่
มักจืดๆไปโรงพยาบาลหมอก็ให้กินจืดเลย
คุณยายคิดแค่ยี่สิบบาทเองเด้อพี่น้อง กะมังบักใหญ่
เออเออ
น้ำตาลเขาก็บ่ให้แล้ว
เออ
ยี่สิบบาทกะมังเบ้อเริ่มเลย คุณยายขายอำมวน <chuckles> นี่ถั่วสิบบาท
ปรับราคาลง
อันนั้นซิตี้มันมันหนึ่งเครื่องหนึ่งคัน แล้วก็
เทอร์โบบอกพี่
เทอร์โบ
พี่บอก
โบอันนี้เครื่องพันห้า
มันจะเอา อี อี วี ไป
ถ้าเอาใหม่ก็มี เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครออกมันก็ออกก็คือหมดหนี้แล้วนะ เอามันเอาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องจะเอานะก็ก็จะให้สวัสดิการที่มันลดให้แสนหนึ่งจากราคา
ยางไงเนาะ
จากราคาโรงงาน
เครื่องกะมังเลยพี่น้องเอ้ย <chuckles> ขอบคุณมากมายจ้า
เดี๋ยวก็ได้ เป็นแสนเลยนะ
อันนี้เหรอไม่สั่ง
ซื้อคุณอย่างน้อ
พี่มันก็ได้นะ
คุณเบียร์ไหมคะ
ไม่รู้จะเอาเงินเอาไปซื้อ
แต่เพื่อนจรัญอ่ะเข้าเป็น
<chuckles> กินข้าวกินข้าวจ้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์เช็คศูนย์อะไรสามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ตัวรถอ่ะ
เออ อันสามพันใช่ไหมลดแล้วแบบ เหลืออยู่แบบ สองพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
โอ้แกดูอะไรวะนี่นะแกดูอะไรนั่น
แล้วก็ส่วนต่าง
แกดูอะไรคะ
อืม
แกดูอะไรเหรอเออ
ยายหัดไลฟ์วันที่สอง <chuckles> ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่าน้องเบียร์
คนนี้แหละ คนนี้แหละ
<chuckles>
จะจะมีเงินเติมน้ำมันไหม จะจ่ายค่าลงฉันจะมีเงินไปทำไหม
แบบที่ลงได้กดลงกับว่าเป็น <chuckles> ไปนอนก่อนนะจ๊ะค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับให้สบายพักผ่อนจ้า
ว้าวหนังบอ
นอนหลับพักผ่อนค่ะ ขอบคุณมากมายที่มาเป็นกำลังใจให้คุณยายเด้อจ้ะ
เธอจะขับรถไปอุดรใช่ไหมเธอก็
บ่เห็นอันนั้นบ่บ่มีน้องบ่เคยยอกบ่เคย
แล้วเธอก็ขอเงินเติมน้ำมันมาแสน แขนกิน เอาใส่เสื้อขาดขาดไปนะลูกวันไป
เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วไป หาหลังบ้านนะคะ
รู้หรือยังว่ามานี่น่ะ
บอกว่าสิเล่าให้ยายฟังแล้วล่ะแต่เขาไม่ได้ถามเขาหรอก มันมาถามข่าวเขาหรอกแต่อีถามลูกเขาแล้วล่ะ
ขนาด
เออมันครึ่งแล้ว
ฮะ สี่มื้อเช้าเนี่ย
อืม
ไปสี่มื้อเช้าเนี่ย
คนอันนี้ด้วยบอกพรนิ้วด้วยบอก ขนนิ้วตรงนั้นนะโกนด้วยบอก
ยังห้าสิบเอ็ด
อืม
โอ้ยแล้วมันเป็นต่อ
ห้าสิบเอ็ดต้นใหญ่เนาะ
บอซอบอันยูเลีย
อัน
ห้าสิบเอ็ดก็กินกันได้
แบบเดี๋ยวซื้อเอาแบบสเปรย์นะอีพร
โอ้เกิดบ่เบิด
โอ้ยอะไรยิ่งคัก
ก็ต้องแช่ไว้นาน
มันแสบ
เอา ทางบ่ได้อันนั้น
ๆอดเอา
บ่ได้ขายน้ำเพิ่น
จะไปเลเซอร์
อืม
เพื่อไป
เลเซอร์ก็ยิ่งเจ็บ
ลานเก็บซอบก็ชอบหนา เอาเข้าเก่านี่
อืมขายแล้วยังแสดง
อืม
เพื่อนนะ พอเฮ็ดนานะ
อืม
ให้พอเฮ็ดซื้อๆนี่นะบ่เอาพูด